บทที่ สิบ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคำว่าห้องน้ำเนี่ยภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำที่จะขอแนะนำนะครับคำแรกคือคำว่า toilet T O I L E T ลองฟังอีกครั้งนะครับ toilet นะครับ ส่วนคำว่าห้องน้ำอีกคำหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือคำว่า rest room rest room R E S T R O O M rest room ใช้ได้ทั้งสองคำนะครับ toilet หรือ restroom นะคำว่าถ้าเราต้องการจะบอกว่า I am a volunteer tourist guide คำว่า volunteer แปลว่าอาสาสมัคร tour guide หรือ tourist guide เนี่ยแปลว่ามัคคุเทศก์นะครับ เป็นมัคคุเทศก์อาสานะครับ ก็นักท่องเที่ยวอาจจะถามว่า excuse me ขอโทษครับ is there a toilet around here? Uh, where can I find a toilet? นะคำเหล่านี้ where can I find a toilet a toilet หรือว่า is there a toilet near here? คำว่า toilet ก็คือห้องน้ำ near here นะแถวแถวนี้มีไหม Is there a restroom near here? ถ้าเราต้องการจะบอกว่ามีก็บอกว่า oh, yes, there is นะมีครับ Go straight, it's next to the coffee shop. โอเค Turn go straight and then turn left, it's next to the coffee shop นั่นเองนะครับ ตรงตรงตรงไปข้างหน้า go straight, turn left ก็คือเลี้ยวซ้าย It is next to the coffee shop มันอยู่อยู่ถัดจากร้านกาแฟนะครับ หรืออาจจะบอกว่า it is between the market and the temple อยู่ระหว่างตลาดกับวัดนะครับ It's near the pier. It is near the pier. P I E R pier แปลว่าท่าน้ำนะครับ It is near the pier แปลว่าอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆกับท่าน้ำ It is inside the temple นะครับ มันอยู่ในไปขอเข้าที่วัดก็ได้นะครับ There is a toilet in the temple. There is a toilet in the temple. มีห้องน้ำอยู่ที่วัดนะครับ ดังนั้นคำว่าห้องน้ำก็คือคำว่า toilet กับ restroom นะครับสำหรับบทที่ สิบ ก็ขอจบเพียงแค่นี้